อ้าวรีวิวบ้านน้องชายนะคะ เนี่ยอ้าว ต้นมะพร้าวนะคะสวนมะพร้าวและ มะพร้าวมะพร้าวไม่ถึงสวนหรอก ห้าหกต้นนี่ตัวการตัวการเจาะมะพร้าวมาแล้ว ตัวการเจาะมะพร้าวค่ะ กระรอกไปไหนแล้ว อ่านี่มีไก่ด้วยนะคะเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่กินไข่จ้า กินไข่หรือจะกินเนื้อ เอาที่เจ้าของบ้านอยากกินนะคะ ส่วนคนมาไม่กินนะคะ กินไก่ตลาดก็พอจ้า เนี่ย เลี้ยงไก่มีหน่อไม้ด้วยนะ หน่อไม้สับไปแล้วค่ะเมื่อเช้า อืม แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปบนบ้าน ไปไปดูกระรอกกัน มันทำเสียงดังปอกแป๊กปอกแป๊ก อ่าขึ้นดาดฟ้านะคะ ขึ้นดาดฟ้าเลยค่ะ น่าอยู่มาก ถ้าดาดฟ้ามีหลังคาหน่อยนะ นอนได้เลยค่ะ ตอนกลางวันจะร้อนหน่อย นี่วิวสวยงามมาก ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าเลี้ยงวัว ของคุณป้าข้างบ้านนะคะ ข้างสวน ที่คุณป้ากว้างมาก นกเต็มเลย ว้าย นี่สุสานที่นอนนะคะ นี่ นี่สุสานที่นอน คนเอามานอนมันมันเอาขึ้นมาได้อย่างเดียวนะคะ มันขี้เกียจเอาลงเพราะมันเมา ตัวการไปไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นอยู่บน ยอดมะขาม มันทำเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ไปไหนแล้วก็ลอกขาว ไปไหนแล้วล่ะ ไม่เห็นเลย ไปแล้วมันรู้ว่าเราจะมาจับมันมันไปแล้วค่ะ ถ้าเราอยู่ข้างล่างนู้นไปโน่นละ นู่นนะ นู่นนะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเห็นแต่ยอดไม้ไหวๆนู่นนะคะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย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 ไม่ใช่ผีหลอกนะคะกระรอกค่ะกระรอก เนี่ย มันอยู่ตรงนี้นั่นไงเห็นไหม เห็นไหมอะไรกระรอกหรือนก นั่นนั่นไงนั่นไงเห็นตัวไหมคะ นั่นแหละมันแหละเขาแหละเขาแหละ ตัวการมาขโมยมะพร้าวแหละ เดี๋ยวจะให้ไปดูว่ามะพร้าวมันเป็นรูแบบไหน อืมมันเจาะกินหลายลูกแล้วนะ เจ้าของไม่ได้เจ้าของไม่ยอมกินมันเจาะกิน